บทที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบหก ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมนายท่านเหอผู้แข็งแกร่งถึงร้องไห้เหมือนเด็กๆในขณะที่ร้องไห้เขาผลัดแขนเสื้อทั้งสองข้างเช็ดน้ำตาไปด้วย ซูรัวลี่วิ่งไปหาอย่างรวดเร็วและถามอย่างประหม่าว่าคุณตาทำไมวันนี้คุณถึงร้องไห้ในวันดีๆแบบนี้ ชายชราตระหนักได้ว่าเขากำลังสูญเสียความสงบจึงรีบปิดหน้าเพื่อควบคุมอารมณ์ของตัวเองแต่ยิ่งปิดยิ่งควบคุมไม่ได้น้ำตาก็ไหลออกมาตามนิ้วที่ปิดไว้เหมือนเดิมร่างกายก็สั่นเทาเพราะร้องไห้หนักมากทำให้คนเห็นรู้สึกเป็นทุกข์ไปด้วย ในเวลานี้มีเพียงเหอหญิงซิ่วเท่านั้นที่เข้าใจหัวอกพ่อตัวเอง เธอรู้ว่าที่พ่อเสียใจเพราะแม่ของเธอไม่ได้เห็นฉากนี้ด้วยตาของเธอเอง บางครั้งบางคนก็รอผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากรอมาเป็นเวลาหลายปีก็รอไม่ไหวคนที่ยังอยู่ก็ไปที่หลุมฝังศพเพื่อแบ่งปันเรื่องราวต่างๆกับญาติผู้ล่วงลับและพวกเขาจะยินดีเป็นอย่างยิ่งหากได้เล่าเรื่องดีๆให้ผู้ล่วงลับฟังเมื่อคิดแบบนี้แล้วมันก็สบายใจขึ้นเยอะเลย อย่างไรก็ตามเมื่อมองถึงทิศทางของปัญหาบางคนไม่ได้เปิดใจกว้างนัก เขาจะรู้สึกว่านี่คือผลลัพธ์ที่ญาติของเขาตั้งตารอมากที่สุดแต่ทำไมอีกฝ่ายถึงไม่สามารถมีชีวิตอยู่เพื่อดูเรื่องทั้งหมดนี้และแล้วเขาก็จะจมดิ่งลึกลงไปในจุดนั้นไม่สามารถหลุดพ้นได้ เห็นได้ชัดว่านายท่านเหอเป็นอย่างหลัง ในความเป็นจริงเหอหญิงซิ่วก็เป็นแบบหลังเช่นกัน ผู้คนในวงการฝึกฝนวิถีบูเชื่อในความแข็งแกร่งและเชื่อว่าชะตากรรมที่เปลี่ยนแปลงเกิดจากสวรรค์ และถ้าคุณต้องการเปลี่ยนชะตากรรมของคุณกับสวรรค์สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีชีวิตอยู่ พวกเขาจึงไม่เชื่อว่าโลกหลังความตายมีจริง พวกเขาเชื่อแค่ว่าความตายเป็นเหมือนตะเกียงที่ดับลง ตายก็คือตายเหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไป ถ้าคนที่ตนรักต้องตายด้วยความเสียใจ พวกเขาจะเสียใจที่สุดในชีวิต ดังนั้นเหอหญิงซิ่วจึงไม่พยายามเกลี้ยกล่อมพ่อของเธอ เธอรู้ว่าถ้าไม่เต็มที่จริงๆพ่อของเธอคงไม่ปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ขนาดนี้หรอก โชคดีที่นายท่านเหอไม่ใช่คนเปราะบางหลังจากร้องไห้สักพักเขาก็ปล่อยความหดหู่ในใจออกมาเป็นน้ำตาและเขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นบ้าง เมื่อรู้ว่าวันนี้เป็นวันแห่งความสุข เขารีบเช็ดน้ำตาและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ต้องขอโทษที่ให้ทุกคนดูเรื่องตลกถึงเวลาเสิร์ฟชาให้ชายชราคนนี้แล้วไม่ใช่หรือ ซูโชเตาต้องการให้ชายชราพลิกใบหน้าอย่างรวดเร็ว เขาจึงรีบถามคนรอบข้างว่า ชาอยู่ไหนทำไมยังไม่เอามาฉันต้องเอาชาไปถวายพ่อตาแก่ของฉัน มาแล้ว ชาไม่มีบ้องมาแล้วครับ ชายหนุ่มคนหนึ่งยิ้มกริ่มรีบมาหาเขาพร้อมถาดถ้วยชาสองถ้วย ซูโชเตาดึงเหอหญิงซิ่วและทั้งสองคุกเข่าลงต่อหน้าชายชรา คนหนึ่งอยู่ทางซ้ายและอีกคนอยู่ทางขวา หลังจากนั้นซูโชเตาหยิบถ้วยชาหนึ่งในสองถ้วยส่งให้ นายท่านเหอด้วยความเคารพด้วยมือทั้งสองข้างและพูดเสียงดังว่า พ่อครับ โปรดดื่มชา นายท่านเหอยิ้มพยักหน้าแล้วรับชาที่ซูโชเตาส่งมอบให้เขาถือชาในมือและดื่มชาในถ้วย หลังจากนั้นนายท่านเหอวางถ้วยชาไว้ข้างๆหยิบถ้วยชาที่ลูกสาวส่งมาและดื่มอีกที เขามองไปที่ซูโชเตาและพูดอย่างจริงจังว่า โชเตานายกับหญิงซิ่วแต่งงานกันสำหรับฉันไม่มีอะไรมากฉันขอนายแค่ข้อเดียว บทที่ ห้าพันสอง ร้อยห้าสิบเจ็ด ซูโชเตาพูดด้วยความเคารพว่า พ่อครับเชิญพ่อพูด นายท่านเหอจับมือของเหอหญิงซิ่วมองไปที่ซูโชเตาและพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่า นายรักหญิงซิ่วฉันไม่ได้ขัดคุณสองคนจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนไม่เป็นไร และไม่สำคัญว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ไหมหนึ่งปีสามหรือห้าปีแม้แต่สิบแปดปีไม่ต้องมาหาฉันก็ไม่เป็นไร หากนายไม่รักเธอแล้วไม่ชอบเธอแล้ว ก็อย่าได้รังแกเธอจงปล่อยให้เธอกลับบ้านตระกูลเหออย่างปลอดภัย ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันเหอหงเซิงคนนี้จะไม่โทษนาย แต่ถ้าฉันไม่อยู่แล้วจงให้รัวลี่ไปอยู่กับเธอด้วยและอย่างที่บอกถ้าไม่รักเธอแล้ว ปล่อยให้เธอกลับมาและเธอจะดูแลตระกูลเหอต่อไป ตระกูลเหอจะไม่ตำหนินายที่ฉันพูดมาทั้งหมดนายทำได้หรือเปล่า เมื่อนายท่านเหอพูดเช่นนี้เหอหญิงซิ่วและซูรัวลี่ก็ร้องไห้ ซูโชเตาที่อยู่ด้านข้างก็รู้สึกละอายใจเช่นกัน เขารู้ว่าชื่อเสียงของตระกูลซูนั้นเลวร้ายมาโดยตลอด เพื่อชื่อเสียงของตระกูลบิดาของเขาไม่ลังเลเลยที่จะฆ่าตู้ไห่ชิง อดีตภรรยาของเขาโชคดีที่เย่เฉินช่วยชีวิตแม่และลูกสาวไว้ได้ เรื่องนี้ทำให้คนทั้งประเทศแม้กระทั่งคนทั้งโลกประณามผู้ชายในตระกูลซู อาจเป็นเพราะเรื่องนี้ที่ชายชราของตระกูลเหอมีความกังวลเขาจึงต้องพูดคำเหล่านี้ ซูโชเตาซึ่งรู้สึกละอายใจอย่างมากยกมือขวาขึ้นทันทีและสาบานว่าพ่อครับไม่ต้องห่วงผมตัดสินใจแล้ว หลังจากที่ผมแต่งงานกับหญิงซิ่ว ผมจะตั้งถิ่นฐานอยู่ในจินหลิงไม่เพียงแต่ผมจะมีเวลามากขึ้นแต่ผมยังสามารถใช้เวลากับหญิงซิ่วและรัวลี่ได้มากขึ้นด้วย ผมจะปฏิบัติต่อหญิงซิ่วอย่างสุดใจอยู่กับเธออย่างสุดใจและพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อปกป้องเธอ ถ้าผมไม่สามารถทำได้คุณพ่อและตระกูลเหอสามารถฆ่าผมได้ทุกเมื่อ นายท่านเหอพอใจพยักหน้าและยื่นมือของเหอหญิงซิ่วให้ซูโชเตาและพูดอย่างยินดีว่าในกรณีนี้ฉันไม่มีคำขออื่นใดอีกนายสามารถพาหญิงซิ่วไปได้แล้ว ซูโชเตารู้สึกขอบคุณมากและพูดด้วยความเคารพว่าขอบคุณพ่อไม่ต้องห่วงนะครับพ่อผมจะไม่มีวันทำผิดต่อหญิงซิ่วเด็ดขาด ดีดีดีนายท่านเหอพูดดีสามครั้งติดต่อกันโบกมือด้วยรอยยิ้มและส่งสัญญาณให้ทั้งสองออกไป ทั้งสองมองหน้ากันลุกขึ้นเดินออกจากวิลล่าเหอหญิงซิ่วขึ้นรถแต่งงานคันแรกพร้อมกับซูโชเตา ซูรัวลี่และสมาชิกหญิงคนอื่นๆในตระกูลซูก็ขับรถไปที่โรงแรมด้วยกัน ตามประเพณีการแต่งงานของจีนเดิมทีซูโชเตาวางแผนที่จะพาเหอหญิงซิ่วไปที่บ้านตัวเองเพื่อบูชาบรรพบุรุษจากนั้นไปที่โรงแรมเพื่อจัดงานแต่งงานอีกที อย่างไรก็ตามสมาชิกตระกูลซูไม่ได้มาที่จินหลิงทั้งหมด และเย่เฉินจงใจไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าวันนี้เป็นงานแต่งงานของลูกชายคนโตของตระกูลซู ดังนั้นเขาจึงเตรียมห้องชุดประธานาธิบดีสำหรับซูโชเตาโดยเฉพาะที่โรงแรมป่านจินฮั่นกงและใช้มันเป็นบ้านของซูโชเตาไปในตัว นี่เป็นเรื่องปกติในธรรมเนียมการแต่งงานเช่นกัน แต่ในอดีตหากผู้หญิงมาจากที่อื่นไปยังเมืองที่ผู้ชายอาศัยอยู่ และต้องเปิดห้องในโรงแรมเป็นห้องจัดงานสำหรับงานแต่งงาน ตามความเป็นจริงสมาชิกครอบครัวของเหอหญิงซิ่วควรไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเยนชิง จากนั้นซูโชเตาก็ไปที่โรงแรมนั้นเพื่อพาเธอกลับบ้านเพื่อทำพิธีสักการะตามประเพณี แต่เย่เฉินกำหนดสถานที่สำหรับซูโชเตาและจะต้องอยู่ในโรงแรมป่านจินฮ่านกงไม่มีทางเลือกอื่น ดังนั้นซูโชเตาจึงทำได้เพียงปรับเปลี่ยนขั้นตอนของประเพณีได้เท่านั้น ในเวลานี้คนส่วนใหญ่ในตระกูลซูรวมถึงชายชราซูเฉิงเฟิงและซูจื้อหยูกำลังรออยู่ที่ห้องชุดประธานาธิบดีของโรงแรมแล้ว รวมทั้งแขกรับเชิญจากตระกูลอิโตะในเวลานี้ต่างก็กำลังรออยู่ที่นี่ นอกจากนี้ยังมีพิธีกรชายที่รู้จักกันดีจากเยนชิง ชื่อเฝิงจือตงวัย สี่สิบหก ปี เฝิงจือตงเป็นชื่อฉายาในประเทศจีนและสามารถเรียกได้ว่าเป็น entertainer อันดับต้นๆที่เขามาที่นี่ในวันนี้เพราะเขาได้รับเชิญจากซูรัวลี่ให้เป็นพิธีกรงานแต่งงาน เหตุผลที่เขาได้รับเชิญมาก็เพราะพ่อแม่ของเขาเป็นผู้ฝึกฝนวิถีบู๊และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลเหอ และเขาเติบโตในตระกูลเหอตั้งแต่เขายังเด็ก ซูรัวลี่ไม่กังวลว่าคนนอกจะรู้ข่าวการแต่งงานพ่อของเธอและคนนอกไม่รู้เรื่องแขนของแม่ ท้ายที่สุดมีเพียงตระกูลซูและตระกูลเหอเท่านั้นที่รู้เรื่องความพิการของแม่เธอ สิ่งที่เธอกังวลคือเย่เฉินซึ่งกำลังจะเป็นพยานในการแต่งงาน และเธอกังวลว่าตัวตนของเย่เฉินจะถูกเปิดเผย เฝิงจือตงเติบโตขึ้นมาในตระกูลเหอและเขาเป็นลูกหลานของปรมาจารย์นักบู๊ นายท่านเหอเห็นเขาตั้งแต่เล็กจนโต ลักษณะบุคลิกของเขาไว้ใจได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเขาจะปิดปากเงียบไม่เกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้อย่างแน่นอน